โอเคฮะ สวัสดีฮะ ผม Slam Underz ตอนนี้ทุกคนอยู่กันใน Yu-Gi-Oh 15 การ์ดพรีพรีกันนะฮะแหมพูดถึงพรีพรีเนี่ยเราก็ต้องคิดถึงหนุ่มกล้ามโตใจเกเรกันทั้งนั้นอยู่แล้ว วันนี้เราก็จะมาดูนะฮะว่า ยูกิโอเนี่ยมันมีการ์ดประเภทพี่พรีเนี่ยอะไรบ้าง ผมนำมาทั้งหมดวันนี้ก็ 15 ใบด้วยกัน เรามาดูกันเลยตั้งแต่ใบแรกนะฮะ นั่นก็คือ Muscle Medic ถ้าหากว่าผู้เล่นได้รับความเสียหายที่เกี่ยวข้องกับการต่อสู้จากการ์ดนี้นะฮะ มันจะเป็นการฟื้น life ในทันที ไม่ว่าจะทั้งเราทั้งเขานะ คุณหนุ่มพยาบาลที่หล่อล่ำกระชากใจ เป็นหนึ่งในคนของกองทัพของอัศวินแสงฟรีดอีกด้วยนะฮะ <laughs> เรียกได้ว่ามีนางพยาบาลไม่พอต้องมีพี่แกด้วย เพราะว่าพี่แกเนี่ยได้ทั้งบู๊แล้วก็รักษานักรบที่บาดเจ็บนะ ใบที่ 2 พรีเนออส Elemental Hero คนใหม่ผู้มาจาก Neo Space เมื่อเขาเริ่มใช้ Contact Fusion กับเหล่า Neo Spacian พลังอันลึกลับจะถูกปลดปล่อยออกมา อันนี้เทคการ์ดเขียนไว้งี้ ถ้าหากพูดถึงการ์ดพรีพรีเนี่ย ไม่พูดถึงพรีเนออสมันก็คงจะไม่ได้แน่นอนนะ แม้ว่าเขาอาจจะเหมือนกับจอมันบูผสมกับอุลตร้าแมน แต่เป้าของเขาเนี่ยเรียกได้ว่าได้เหล่าพี่พรีมาเต็มๆเลย เห็นแล้วนึกว่าหิวนะแบบแอบพกข้าวหลามมากินด้วยอย่างเงี้ย ใบที่ 3 Warrior Dai Grepher หรือว่าพรีไดเกรเฟอร์นี่เอง นักรบผู้ที่สามารถควบคุมมังกรได้ ไม่มีใครรู้ถึงอดีตอันลึกลับของเขาแม่เรียกได้ว่าอดีตมันก็ เปิดเผยออกมาต้องนานละ แต่เทคการ์ดไม่อัปเดต คู่รักคู่แค้นนะฮะ ต้องแบบแค้นมากกับ DD Warrior Lady เลยใส่ตัวรอเรือเข้าไปเพราะว่ามันเยอะมาก ไม่รู้เหมือนกันว่าจริงๆแล้วเนี่ยไดเกฟเฟอร์เนี่ยแค้นหรือว่ารัก เพราะว่ามีตามจีบอยู่เหมือนกันนะฮะกับ DD Warrior Lady เนี่ยก็คือเห็นสู้กันก็บ่อย แต่เห็นจีบกันก็มี ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไม อาจจะเป็นเพราะว่ามันทั้งรักทั้งแค้นก็ได้ แต่ที่แน่ๆคือนะฮะไม่ว่าจะพี่ไดร่างไหนเนี่ยพี่แกก็จะดูเกเรหมดทุกร่างเลย สมแล้วที่เป็นหนึ่งในพวกพี่พรีตั้งแต่ยุคแรกๆเลยนะฮะไดเกรเฟอร์เนี่ย ใบที่ 4 Dark Scorpion Gorg the Strong หรือพี่ก๊อกจอมพลัง เมื่อการ์ดนี้สร้างความเสียหายแก่อีกฝ่ายจากการต่อสู้นะฮะ เราสามารถที่จะใช้เอฟเฟกต์ต่อไปนี้ได้หนึ่งอย่าง อย่างแรกก็คือ เลือก monster 1ตัวที่อีกฝ่ายควบคุมอยู่นะฮะนำเป้าหมายเนี่ยกลับไปไว้ใบบนสุดของ deck หรือว่าเอฟเฟกต์ที่ 2 ก็คือสามารถส่งการ์ดใบบนสุดของ deck อีกฝ่ายลงสุสานได้ พรีก๊อกนะฮะคือหนึ่งในแก๊งแมงป่องทมิฬเอาจริงๆแล้วเนี่ยผมว่าไอ้แก๊งเนี้ยมันน่าจะอิงมาจากแก๊งไอ้ของแมงมุมใน Hunter Hunter ฮะ แก๊งโจรกองโจรเงามายาเงี้ยและเป็นคนที่แข็งแกร่งที่สุดในกลุ่มด้วยหมายถึงว่าเรื่องพละกำลังนะฮะกล้ามนี่คือล่ำเป็นมัดๆเลย ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมมีเน่เนี่ยถึงไปมีใจให้กับดอนสล็อกก็ไม่รู้พี่กรอกเนี่ยล่ำกว่าทั้งคนนะไปสนใจดอนสล็อกทำไมไม่สนใจพี่กรอกนะ ใบที่ 5 Combo Master หรือว่าพรีคอมโบ ถ้าหากว่ามีการ chain ผลของการ์ดนะฮะในช่วง main phase ที่ 1 2 ครั้งหรือว่ามากกว่าใน turn นี้ การ์ดนี้จะสามารถโจมตีได้ 2 ครั้งใน1 Battle Phase ใน turn นี้ พรีคอมโบเนี่ยแต่ก่อนเป็นคนที่ผอมมากนะแต่ก่อนผอมเพรียว แต่เพราะว่าได้รับแรงบันดาลใจจากเหล่าพี่พรีนะฮะทำให้พรีคอมโบเนี่ยไปอัพกล้ามมา จากตอนแรกพลัง 1,600 กลายเป็น 2,200 นี่สินะที่เขาเรียกว่าความพยายามอยู่ที่ไหน ความเกเรอยู่ที่นั่น ใบที่ 6 Indomitable Fighter เลเลหรือนักสู้ผู้ไร้พ่ายพรีเลเล เมื่อการ์ดนี้โจมตีจะเปลี่ยนแนวเป็นตั้งป้องกันหลังจากจบ Battle Phase และไม่สามารถเปลี่ยนแนวการ์ดได้จนกว่าจะถึงจบ turn ถัดไปของเรา หรือว่าเปลี่ยนแนวด้วยผลของการ์ดเท่านั้นนะฮะ หากจะใช้พวกกอบลินกลุ่มบุกตะลุยแล้วเนี่ย ที่มี stat แล้วก็เอฟเฟกต์ที่แทบจะเรียกว่าลอกกันมาเลย ผมขอเลือกใช้พรีเลเลเราน่าจะมีเสน่ห์มากกว่า แม้ว่าท่อนล่างของพี่แกเนี่ยจะมีปัญหานะฮะ ดันเป็นขาสัตว์ไง แต่ก็ไม่เป็นไรช่วงบนแกยังได้อยู่นะ ใบที่ 7 Tyler the Great Warrior หรือว่าพรีไทเลอร์ของเรานี่เอง การ์ดนี้ไม่สามารถอัญเชิญแบบพิเศษได้ เมื่อการ์ดนี้ทำลาย monster อีกฝ่ายจากการต่อสู้ และก็ส่งลงสุสานไป เราสามารถสร้างความเสียหายแก่ life point อีกฝ่าย เท่ากับพลังโจมตี monster ที่การ์ดนี้ทำลายไปพรีไทเลอร์เนี่ยถือว่าเป็นการ์ดหนึ่งที่มีประวัติลึกซึ้งมาก แต่ผมเคยเล่าไปแล้ว ผมก็จะขอสรุปพอแบบนิดๆหน่อยๆแล้วกัน ก็คือจริงๆแล้วเนี่ยที่มันชื่อว่าไทเลอร์ก็เพราะว่ามีคุณไทเลอร์เกรเซลเนี่ยเป็นคนให้กำเนิดนะฮะ คุณไทเลอร์เนี่ยแกต่อสู้กับโรคมะเร็งตับจนหายมาได้ไงทางโฟคิสเนี่ยก็เลยให้สิทธิ์เขาเนี่ยมีโอกาสได้ดีไซน์การ์ดขึ้นมา1ใบของยูกิโอแล้วก็กลายเป็นพรีไทเลอร์ the Great Warrior อย่างที่เราเห็นใบนี้แหละฮะ ซึ่งนี่น่าเป็นหนึ่งในการ์ดที่แพงที่สุดในโลกเลยนะ แล้วก็ต้นแบบของไทเลอร์ในการ์ดนี้เอามาจากฟิวเจอร์ทรังส์ด้วยนะฮะ ตัวละครที่ผมชอบมากที่สุดในโดราก้อนบอลใบที่ 8 Gilford the Lightning หรือพรีกิลฟอร์ดแห่งอัศนี การ์ดใบนี้สามารถอัญเชิญด้วยการบูชายัญ monster 3 ตัวก็ได้ แต่ว่าถ้าหากอัญเชิญด้วยวิธีนี้จะไม่สามารถลงในสภาพเซตคว่ำได้นะฮะ ถ้าหากการ์ดนี้อัญเชิญด้วยวิธีนี้ให้ทำลาย monster ทุกตัวบนสนามอีกฝ่ายทิ้งไป หากเทียบกับบันบาลอสแล้วนะฮะ บันบาลอสเนี่ยมีเอฟเฟกต์ที่ดีกว่าพรีกิลฟอร์ดทุกด้านเลย แต่ว่าความเกเรเนี่ยบันบาลอสเทียบพี่แกไม่ติดจริงๆนะฮะ โอ้โห เห็นแค่ท่อนแขนก็รู้แล้วว่าพี่แกนี่มันใหญ่ขนาดไหน ใบที่ 9 Elemental HERO Electrum หรือว่าพรีเอเล็กตัมนี่เอง เกิดจากการฟิวชั่นระหว่าง Featherman Burst Lady Clayman และ Bubble Man เข้าด้วยกัน จำเป็นต้องมาจากการอัญเชิญฟิวชั่น ไม่สามารถอัญเชิญแบบพิเศษด้วยวิธีอื่นได้ ระหว่างที่การ์ดนี้หงายหน้าอยู่บนสนาม การ์ดนี้จะถือว่าเป็นทั้งธาตุดินน้ำลมไฟในตัวเดียวเลย เมื่อการ์ดนี้อัญเชิญฟิวชั่นออกมาได้สำเร็จ ให้นำการ์ดที่อยู่ออกจากเกมทุกใบนะฮะ ไม่ว่าจะฝ่ายไหนก็ช่างกลับเข้าไปใน deck การ์ดนี้จะมีพลังโจมตีเพิ่มขึ้น 300 ต่อ monster ทุกตัวบนสนามอีกฝ่ายที่มีธาตุเหมือนกับการ์ดนี้ นอกจากพรีเนออนแล้วนะฮะพรีเอเล็กตัมเนี่ยก็ไม่น้อยหน้าเขาเช่นกันนะแม้ว่าตรงเป้าเนี่ยมันอาจจะแบนกว่านิดหน่อยแต่ก็พอไปวัดไปวาได้และแถมพรีกันเนี่ยมีต้นแบบมาจาก Reverse Flash ด้วยนะฮะแฟลชเหลืองอ่ะ ใบที่ 10 Diabound Kernel หรือว่าพรีเดียบาวเมื่อการ์ดใบนี้ประกาศโจมตีนะฮะจะมีพลังโจมตีเพิ่มขึ้น600และในช่วงระหว่าง turn ผู้เล่นแต่ละฝ่ายเราสามารถที่จะเลือก monster อีกฝ่ายที่หงายหน้าอยู่1ตัวทำให้พลังโจมตีของมันลดลงเท่ากับพลังโจมตีของพรีเดียบาวจนในขณะนั้นนะฮะก็คือถ้าหากว่าตอนนั้นเดียบาวมีพลัง 2,400 ก็ลดไป 2,400 เลยจนกระทั่งจบ turn นะฮะหลังจากนั้นให้นำการนี้ออกจากเกมจนกว่าจะถึง standby phase หน้าของ turn ถัดไปเราสามารถใช้เอฟเฟกต์นี้ของเดียบาวเคอร์เนลได้แค่ turn ละครั้งเท่านั้น ขาคู่ใจของจอมโจรบาคุระนะฮะซึ่งนอกจากจะมีความเกเรมากๆแล้วผมขอย้ำนะฮะว่าไอ้งูที่เราเห็นส่วนล่างน่ะมันไม่ใช่หาง <laughs> ใบที่ 11 Gogiga Gagagigo หรือว่าพรีกากากิโก้นี่เองจิตวิญญาณของเขานั้นล่มสลายไปนานแล้วแต่ร่างกายของเขายังคงก้าวต่อไปอย่างบ้าบิ่นด้วยแรงกระหายพลังที่มากขึ้นเขาไม่สามารถจดจำตนเองในอดีตได้อีกต่อไปพรีกากากิโก้ร่างคลุ้มคลั่งนะฮะผมจะพูดแค่ว่ากางเกงในพรีเขาสวยดีทำมาจากโลหะด้วยนะน่าจะหนักอยู่ ใบที่ 12 Elemental Hero Y Jackie Man หรือว่าพรีจักกี้แมนนี่เองเกิดจากการรวมร่างระหว่าง Elemental Hero Y Man และ Elemental Hero H Man จำเป็นต้องมาจากการอัญเชิญฟิวชั่นและไม่สามารถอัญเชิญแบบพิเศษด้วยวิธีอื่นได้การ์ดนี้สามารถโจมตี monster ทุกตัวบนสนามอีกฝ่ายได้ตัวละ1ครั้งพรีอีกหนึ่งรายนะฮะที่ฝั่ง Elemental Hero ส่งเข้าประกวดไม่ต้องสงสัยเลยว่าพรีคนนี้ค่อนข้างที่จะโชว์เนื้อโชว์หนังพอสมควรมีเปิดขาซ้ายให้เซ็กซี่ไว้ด้วยแล้วก็โชว์กล้ามเป็นมัดๆนะฮะคือจริงๆนะรวมร่างกับเอชแมนมันควรจะทองทั้งตัวไม่ใช่เหรอวะแล้วทำไมมันต้องแบบมีจงใจโชว์นะฮะแสดงว่าพี่คนนี้จริงๆแล้วเนี่ยเขาเกเรนะใบที่ 13 Gearfried the Swordmaster หรือว่าพรีเกียร์ฟีดนี่เองไม่สามารถที่จะอัญเชิญแบบปกติหรือเซตได้ต้องอัญเชิญแบบพิเศษโดยการใช้การ์ด Release Restraint เท่านั้นและไม่สามารถอัญเชิญแบบพิเศษด้วยวิธีอื่นได้เมื่อมีการ์ดสวมใส่สวมให้กับการ์ดนี้เลือก monster 1ตัวบนสนามอีกฝ่ายเพื่อทำลายทิ้งพรีเกียร์ฟีดนะฮะสมัยก่อนเขาว่ากันว่าเป็นนักรบที่ทรงพลังมากจนหลายๆคนเนี่ยต่างหวาดกลัวในพลังของเขาเมื่อเขาจับอาวุธนะนั่นจึงทำให้พรีเกียร์ฟีดเนี่ยอดโชว์หุ่นเลยเพราะว่าเห็นแก่คนอื่นไงตูเลยยอมผนึกพลังตนเองลงในชุดเกราะเหล็กเพื่อไม่ให้ตนเองนั้นสามารถจับอาวุธได้นะฮะเพราะว่าถ้าจับอาวุธได้เมื่อไหร่มีคนตายเมื่อนั้นมันเป็นสาเหตุนะเพราะฉะนั้นแล้วเกลียฟีดนะฮะในร่างเกราะเหล็กจะมีเอฟเฟกต์จะสังเกตนะฮะว่ามันจะมีเอฟเฟกต์บอกไว้ว่าถ้าหากใส่การ์ดสวมใส่เนี่ยการ์ดสวมใส่จะถูกทำลายทันทีนั่นก็เพราะว่าถ้าหากว่าแกได้จับการ์ดสวมใส่เมื่อไหร่เนี่ยความตายมันจะมาเยือนศัตรูไงเหมือนกับในร่างเกียร์ฟีด Swordmaster เนี่ยก็เพราะว่าเมื่อไหร่ที่สวมใส่การ์ดสวมใส่ได้สำเร็จนะฮะอีกฝ่ายเนี่ยจะต้องโดนทำลายมอน1ตัวทันทีเลย ถือว่ามันเป็นตำนานอันน่าหวาดกลัวน่าสะพรึงกลัวว่าอย่าให้คนเกเรได้จับอาวุธนะไม่งั้นแล้วก็มีถึงตายนะใบที่ 14 Taunt หรือว่าพรีกุยจอมยุแย่สั่งใช้งานได้เฉพาะตอน main phase ที่ 1 ของอีกฝ่าย เลือก monster 1 ตัวบนสนามของเรานะฮะระหว่างที่ monster ที่เราเลือกยังอยู่บนสนามถ้าหากว่าคู่ต่อสู้สั่ง monster โจมตีใน turn นี้อีกฝ่ายจะต้องเลือก monster ที่เราเลือกให้เนี่ยเป็นเป้าหมายการโจมตีเท่านั้น คือแบบ Taunt ในแบบฉบับต่างประเทศที่โดนเซ็นเซอร์ไปแล้วเนี่ยมันโดนเซ็นเซอร์ไม่เหลือเขาพี่พรี่หรือเกเรเลยแม้แต่น้อยนะฮะกลายเป็น monster บ้าบออะไรก็ไม่รู้หน้าตาตลกตลก2ตัวกลับมามองในเวอร์ชันญี่ปุ่นนี่สิครับโอ้โหนี่มันพรีกุยจอมยุแย่ของจริงเลยหน้าตาเนี่ยก็เหมือนกับหลุดมาจากหมัดเทพเจ้าดาวเหนือเลยไงอย่างนั้นเลยนะ
お前はもう死んでいる。何？
ใบที่ 15 Master Monk หรือว่าพรีมังนะฮะการ์ดนี้ไม่สามารถอัญเชิญแบบปกติหรือว่าเซตได้การ์ดนี้ไม่สามารถอัญเชิญแบบพิเศษได้ยกเว้นจากการบูชายัญ Monk Fighter เท่านั้นการ์ดนี้สามารถโจมตีได้2ครั้งใน1 Battle Phase พรีมังสมัยยังหนุ่มเนี่ยก็คือผอมแห้งแรงน้อยต่อยหินไม่แตกนะแต่พอแก่ตัวมาเนี่ยกลับเตะหินเป็นกิจวัตรประจำวันพรีแกนะฮะไม่รู้เหมือนกันว่ามีความแค้นอะไรกับนักสู้จูจิสึในตำนานด้วยแหละ ก็จะประมาณนี้แหละฮะสำหรับ part นี้ในวันนี้เป็นยังไงกันบ้างฮะเอาไว้เจอกันใหม่ในโปรเจกต์ถัดไปก็แล้วกันสำหรับวันนี้ผมขอตัวก่อนสวัสดีฮะ